สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ ก็กลับมาอีกครั้งนะคะสำหรับสกิน biron ตัวยูจิเนาะก็เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง กันยานะคะ จนถึงวันที่ สิบเก้า ตุลานะทุกคนก็เกือบเดือนหนึ่งเลยนะคะ คลิปนี้จะมารีวิวกิจกรรมนะคะ ซึ่งราคาหน้าตากิจกรรมก็ไม่ต่างจากรอบที่แล้วมากเนาะแต่ตัวสกินตัว biron นะคะ เราก็เก็บไปรอบที่แล้วแล้วแหละทุกคนแล้วก็เก็บแบบว่ายกเซตยกบล็อกแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ดูตัว biron อีกทีนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เอฟเฟกต์นะคะ ค่อนข้างที่จะสวยเลยแหละทุกคนอืมราคาก็กลางๆนะ ก็ปกติของราคาสกินอนิเมะกลับมาในรอบ สิบเอ็ด เดือนละกัน เออ อ่ะ ก็สวยประมาณนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูปรับแต่งนะคะ จะมีป้ายนะ นี่ อ่ะ ป้ายสังหารแบบนี้ อ้าว อาร์ วี ค้างนะเมื่อกี้ แล้วก็จะมีเป็นท่าเต้น แล้วก็จะมีสกินปุ่มนะคะสำหรับคลิปรีวิวเอฟเฟกต์สกินก็ลงไว้ให้ในช่องแล้วนะคะ ทั้งแบบสั้นแล้วก็แบบยาวไปเลือกดูกันได้นะ
ขั้นเทพบริการเติมเกมออนไลน์ ท่านใดนะคะที่กำลังหาร้านเติมเกม RoV หรือเกมอื่นๆนะคะ เราขอแนะนำเป็นร้านนี้เลยนะ ร้านขั้นเทพมาเดี๋ยวเรามาลองเติมเกมแล้วก็ดู rate ราคา RoV กันค่ะนี่ก็จะเป็น rate ราคาเติมเกมแบบคร่าวๆนะคะ บอกเลยว่าถูกที่สุดแล้วนะคะสำหรับร้านนี้นะ และท่านใดนะคะที่สนใจเติมเกมอื่นๆ ทางร้านก็มีให้บริการนะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ
ตีคลิปเลยตีเลย buff ฟ้าต้องเป็นของฉันเออแกไม่รอดแน่ buff
เฮ้ยเพื่อนทำอะไรอยู่อ่ะทำไมมี skin สวยๆที่ RoV เยอะจัง
เธออยากได้ skin สวยๆ เอาไว้เล่นใช่ไหมล่ะ เราแนะนำแฟนเพจนี้เลย แอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจนี้ของจริงมาก ของจริงนะ ผู้ติดตามต้องมากกว่า หนึ่งแสน คน โอ้โห มี skin สวยๆ ให้เลือกมากมาย แล้วก็ราคาประหยัดสุดคุ้ม โอ้โห สบายกระเป๋าตังค์มากๆเลย โอ้โห แต่ละ skin โคตรอลังการงานสร้างนะ แอดมินต้นไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน ดูจากรีวิวตรงนี้
สำหรับใครที่อยากมี skin สวยๆ เอาไว้เล่นนะ ฝากแฟนเพจแอดมินต้นไว้ด้วยนะคะ
เอากดมาตรงหน้ารวมกิจกรรมนะคะ กดมาเจอตรงนี้เลย อาจจะเป็นเส้นทางการเป็นผู้ใช้คุณไสยเวทนะ เออ แล้วก็จะมีคลิปที่แล้วนะคะ ที่ลงทะเบียนล่วงหน้าจะได้รับโทเค็นสุ่มฟรีนะคะ ทุกคนก็มากดรับโทเค็นสุ่มฟรีนะคะ นี่อ่ะ กิจกรรมตรงนี้นะ ก็มารับโทเค็นสุ่มฟรีตรงนี้นะคะ เอาไปเล่นในกิจกรรมสุ่มสกินจูจูสึเนาะ อ่ะ กดที่เข้าไปเลยอ่า หน้าตากิจกรรมก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ทุกคนก็คือเหมือนค่อนข้างที่จะเหมือนรอบที่แล้วเลย เสียงเอฟเฟกต์ดังมาก ก็คือเหมือนเราเนี่ยต้องปัดเป่าคำสาปนะคะ ก็คือปัดเป่าให้มันครบนะ ก็คือของรางวัลจะมีเป็น รูปโปรไฟล์อาจจะมีเป็น อีโมจิท่าเต้นป้ายปุ่มแล้วก็จะมีเป็นสกิน biron ยูจิตรงนี้นะคะ ทุกคนมาอ่านกติกาตรงนี้ได้นี่อ่านี่ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดโทเค็นอะไรอย่างงี้นะ อันนี้ก็จะเป็นของรางวัลที่เราจะได้นะคะ คือเราคิดว่าใครที่จะสุ่มเนี่ยอาจจะต้องเหมานะ แต่เรามี พี่ปัดเป่าคำสาปนะคะ ฟรี สามร้อย ชิ้นนะทุกคนอ่ะ มากดไปเลยนะคะ ปัดเป่าฟรี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ชิ้นก็เหมือนว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คูปองอ่ะ อันนี้ก็จะของรางวัลที่ได้นะ ก็ไปดูที่คลังรางวัลได้ เราสามารถเลือกนะคะ มันไม่มีให้เลือกสามครั้งแล้วก็ส่งเนาะ อันนี้ถ้าเราปัดเป่าครบเราก็ มาลุ้นตรงนี้ตัวหนึ่ง ได้เป็น อ่า ได้เป็นอีโมจินะคะ แล้วก็ปัดเป่านี่เราก็มารับตรงนี้ได้นะคะ ปัดเป่าครบ หกครั้งอ่ะ ก็มารับโทเค็นฟรีนะคะ คือเนี่ยไอโทเค็นฟรีนะคะ เราสามารถเปิดได้แค่สองตัวนะ ก็จะมีเป็น อ่า ตัวที่หนึ่งตรงนี้นะคะ กับตัวที่สอง เพราะว่าเรามีสามร้อยอัน แล้วก็มารับตรงนี้ คือทุกคนเนี่ยมีโอกาสที่จะได้สกินตัว biron ยูจิฟรีนะคะ ถ้า ไอ ดี ไหนที่ดวงดีเนาะ ก็จะเป็น แต่เปอร์เซ็นต์มันน้อยมากนะทุกคน ก็คือเราปัดเป่าตัวที่หนึ่งไปแล้วนะคะ เปอร์เซ็นต์ที่จะออกสกินรางวัลใหญ่อะ ก็คือจะมี ศูนย์จุดหนึ่ง ตัวที่สองนะคะ ศูนย์จุดศูนย์สาม คือน้อยมากนะ ก็แบบ ก็ต้องปัดเป่าแล้วก็มาลุ้นนี้อันนี้อีกทีนะคะ เดี๋ยวเราจะกดไปเลยนะคะ สิบครั้ง อ่ะ ปัดเป่าไปเลย นี่ มันก็จะลด เอช พี อย่างนี้นะคะ นี่ อ่ะ พอเราปัดเป่าไปแล้วนะคะ มันก็ ยังไม่ตายนะ มันต้องแบบให้มันครบ ยี่สิบ อ่ะ เราก็พอแล้วนะคะ เราก็จะไม่เสียคูปองกับอะไรอย่างนี้นะ เราก็กด เลือกอัตโนมัติ มองมันเลือกได้ทีละสามอันเนาะ อืม แล้วเราก็ส่งของรางวัลไปเลยนะคะ อันนี้ คือก็เดี๋ยวก็จะขายแลกเป็นเงินนะ อันนี้ก็เลือกอัตโนมัติแล้วก็ส่งไปเลย นี่แบบนี้นะคะ นี่ อ่ะ เลือกแล้วก็ส่งไปเลย อยากให้มีแบบว่า เลือกสามอัน แล้วก็เล่นฟรีได้หนึ่งอันเนาะ อันนั้นน่าจะเป็นกิจกรรมตัวพวกทูเลนอะไรอย่างงี้นะคะ อ่ะ ก็ส่งไปเลยแบบนี้นะคะ นี่ อ่ะ ก็แบบนี้นะคะ สำหรับ สกิน biron ยูจินะคะ รอบที่แล้วเราได้มาประมาณในราคา สี่พันสี่ร้อย นะทุกคน เราก็จะตีราคาให้นะคะว่า สี่พันสี่ร้อย ถึง สี่พันห้าร้อย นี้ก็จะเป็นราคาเหมารอบที่แล้วนะคะ รอบนี้มันก็ไม่ต่างกันมากหรอกทุกคน แล้วก็ รอบที่แล้วนะคะ ก็เหมือนจะมีเป็นโทเค็นแจกฟรีเหมือนกัน ก็ราคาก็คล้ายๆกันนะ เดี๋ยวจะขึ้นราคาไว้ให้อีกทีนะคะ ว่าประมาณ สี่พันสี่ร้อย นะคะ ประมาณ สี่พันสี่ร้อย สี่พันสามร้อย นะคะ สำหรับสกิน biron ยูจิ อันนี้เราก็รับทั้งหมดเลยนะคะ ได้ อย่างน้อยเราก็ได้อิโมจิถาวรมานะ แล้วก็จะมีโทเค็นน้ำเงินตรงนี้ด้วย อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวเปิดต่อนะคะ โทเค็นน้ำเงิน มาเปิดกันตัวที่สองนะคะ อ่ะ อาจจะมีโอกาสได้รับสกินตัว biron ยูจิฟรีนะ ปึ๊บอ่ะ กดกากบาท อันนี้เรามีอยู่กี่อันวะ ร้อยยี่สิบ อัน ปัดเป่าไปเลยหนึ่งครั้งนะคะ นี่ ก็อย่าลืมมากดรับ เสียงเอฟเฟกต์ดังมาก โอ้โห อ่ะ ปิดไปก่อน ปัดเป่าไปเลย นี่แบบนี้นะคะ เหมือนมันก็ลดทีละน้อย นี่เราก็ได้อีกตัวหนึ่งแล้วนะคะ เรียบร้อย อันนี้มันก็จะลุ้นให้เรานะ เราจะได้เป็น เฮ้ย เฮ้ย ได้เป็นบัตรโทเค็นนะคะ น่าจะเป็นรูปโปรไฟล์เนาะ ตัวที่สามนะคะ ก็ทุกคนก็เล่นไปเรื่อยๆก็ได้นะ กดกดกดไปนะคะ จนกว่าแบบแต้มฟรีของเราจะหมดอะไรอย่างงี้เนาะ อ่ะ ตอนนี้ก็ใกล้จะหมดได้อีโมจิมาเยอะมาก ก็ประมาณนี้ละกันนะคะ สำหรับกิจกรรม biron ยูจิก็ถือว่าดีอยู่นะ แจกโทเค็นฟรีค่อนข้างที่จะเยอะ วันนี้ได้มาสองอันนะคะ กดเปิดไปเลย นี่เป็นรูปโปรไฟล์ biron นะคะ คลิปนี้ก็ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ใครที่มีสกิน biron แล้วก็ไปสุ่มเล่นๆกันได้เนาะ ถือว่าเป็นสิทธิ์ของเรานะคะ แบบว่าสกินฟรีอะไรอย่างนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ